โอ้ยควันหอมฉุย ช่วยด้วย หยุดไม่ได้แล้ว กันหนังหมู หยุดกินหนังหมูไม่ได้ สวัสดีครับกาโม่นะครับ วันนี้จะพาทุกคนมากินอาหารบุฟเฟ่ต์เกาหลีนะครับ ที่ร้านมีโซประชาอุทิศหนึ่งสามหนึ่งนะครับ ตลาด SUGOIEAT นะครับเพราะฉะนั้นมีที่จอดรถประมาณร้อยคันได้เพื่อนๆสามารถมากินได้นะครับ เป็นร้านปิ้งย่างเกาหลีเปิดใหม่ตรงประชาอุทิศหนึ่งสามหนึ่งครับผมตามเข้ามาเลยว่ามีอะไรขาย
วิธีเดินทางมาตลาด SUGOI EAT นะครับ ตลาด SUGOI EAT เนี่ยอยู่บนถนนประชาอุทิศนะครับ search จาก Google Map ได้เลย วิธีสังเกตให้สังเกตง่ายๆครับ ตรงข้ามตลาดจะเป็นหมู่บ้านวราลม ด้านข้างตลาดจะเป็นหมู่บ้านฟ้ากินปาร์คครับผม ในร้านเนี่ยครับมีโซปิ้งย่างเกาหลีนะครับ จะอยู่ตรงด้านหน้าสุดของตลาด SUGOI EAT เลยครับ เพื่อนๆขับเข้ามาจอดรถด้านในได้เลยนะครับ เวลาเปิดทำการคือช่วงเที่ยงนะครับถึงสี่ทุ่มครับผมของทุกๆวัน ร้านมีโซบาร์บีคิวบุฟเฟ่นะครับ ราคาหัวละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นราคาเน็ตไม่มีอะไรจ่ายเพิ่มแล้วครับผม เพื่อนๆที่สะดวกแถวนี้สามารถแวะมาอุดหนุนร้านได้เลยนะครับ ร้านจะมีทั้งโซนที่เป็นห้องแอร์นะครับ แล้วก็มีโซนที่เป็น outdoor ด้านนอกครับ เพื่อนๆก็เลือกตามความใจชอบได้เลยนะครับ เมนูของร้านจะมีทั้งหมูและเนื้อนะครับ แล้วก็อาหารทะเลครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กาโม่จะพาทุกคนมาทานอาหารนะครับที่ร้านอาหารเกาหลีตรง ประชาธิปหนึ่งสามหนึ่งนะครับเขตทุ่งครุนะเป็นร้านเปิดใหม่อยู่ในตลาด SUGOIEAT นะครับผมวันนี้จะพาทุกคนมาดูว่ามีเมนูอะไรบ้างนะผมขอแนะนำเมนูแรกก่อนเลยฮะตัวนี้นี่ สิ่งนี้เรียกว่าคอหมูหมักซอสเกาหลีนะครับผมนี่ อ่าร้านนี้เป็นร้านบุฟเฟ่ต์นะเพื่อนๆเพราะว่าเพื่อนๆก็สามารถแวะมาทานได้นะครับเพราะว่าราคาไม่แพงมาก คอหมูหมักน้ำมันงาครับ เมนูที่สองนะ เมนูที่สามนี่สำหรับคนที่ไม่รักสุขภาพอย่างผมนะครับ หนังหมู หมักซอสซีอิ๊ว นะครับ เมนูที่สี่เพื่อนๆนะ สามชั้นโคชูจังครับสามชั้นโคชูจังขออนุญาตที่เพื่อนๆดูนะดู texture ความหนาก่อนจะย่างนะครับสามชั้นโคชูจัง เมนูต่อไป คือที่นี่มีทั้งอาหารทะเลแล้วก็อาหารอาหารที่เป็นเนื้อนะครับเนื้อแล้วก็หมูมีหมดเลย เมนูต่อไปครับ แซลมอน ดูความหนาของแซลมอนแบบ นี่ความหนาเพื่อนเห็นป่ะ ไซส์พิเศษนะไซส์แบบคัดมาแล้ว เมนูต่อไปนะครับเพื่อนๆกุ้งฮะ กุ้งแก้ว มาแล้วนะครับ เมนูทะเลบ้าง เนี่ย หอยเชลล์ครับหอยเชลล์ และอันนี้ฮะเป็นจุดไฮไลท์ของร้านนี้ฮะคือเสือร้องไห้ ให้ดู texture ก่อน เสือร้องไห้ เดี๋ยวเราจะย่างกินให้หมดเลยนะฮะ ปลาหมึก หมวดอาหารทะเลนะครับปลาหมึก ปลาหมึกนะฮะนี่ ปลาหมึก โอเคนะ เราจะเริ่มรับประทานอาหารร้านนี้เพื่อฟังแล้วจะรีวิวให้ฟังนะครับว่าร้านรสชาติเป็นยังไงบ้างอร่อยไหมคุ้มราคาไหมจริงๆราราคาตอบเลยคุ้มเพราะสองร้อยแหละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่ไม่ไม่ได้แพงนะในยุคนี้ถือว่าถูกมากแล้ว โอเค โอ้ยควันหอมฉุย นี่เรารักสุขภาพมากเลยมีเห็ดย่างก่อนเลยนะเอาหมูย่างที่หลังย่างเห็ดก่อนนะเพื่อนๆ อ่า กุ้งยังต้องมาเป็นคู่เลยอ่ะคิดดูดิ อ่าเราจะเริ่มเมนูแรกนะครับ จะชิมให้เพื่อนก่อน แล้วขออนุญาตชิมของที่เป็นของอ่า appetizer ก่อนก็คือของทอดไก่คาราเกะฮะนี่ให้ portion มาเยอะมากเลยนะ คือหนึ่งจานมาเกือบสิบอืมมีความเป็นคาราเกะเพราะคือไก่คาราเกะเมนูที่สองแยกนะ
เบคอน
เบคอนจุ่มกับน้ำจิ้มอะไรดีอ่ะโคชูจังแล้วกันโคชูจังอร่อยขอบคุณครับอันนี้คืออะไรเสือร้องไห้
เดี๋ยว
เสือร้องไห้นะครับขอกินแบบไม่จิ้มเลยนะได้ดูความเหนียวของเนื้อและการหมักของเขาอืมที่ไม่พูดเนี่ยมันไม่อร่อยนะไม่ได้บอกว่าไม่อร่อยคือร้อนเสือร้องไห้คุณไม่ต้องจิ้มเลยก็ได้รสชาติดีอยู่แล้วต่อไปต้านมะเร็งงานวิจัยบอกว่าอะไรการกินบุฟปิ้งย่างทุกวันจะนำมาซึ่งการเกิดมะเร็งนะฮะเราต้องต้านด้วยอะไรฮะ
ผัก
ผักก็คือเห็ดจริงๆเห็ดไม่ใช่ผักนะเห็ดเป็นเชื้อราอ่ะอ่ะเป็นผักแล้วกันอย่าอธิบายให้เด็กเข้าใจยากไข่เค็มทองอร่อยอ่ะสั่งมาอีกเลย
หนังหมูน่าจะได้
จำไม่ได้หนังหมูมันต้องรอหนังหมูเวลาจะสุกมันจะงอหน่อยๆ
อ๋อต้องมางอแบบคล้ายๆแคบหมู
ใช่มันจะมันจะงอหนังหมูเวลาจะสุกมันจะงอนะเพื่อนๆอืมเขาเอาซุปอะไรไหมพี่ไม่รู้อ๋อซุปสาหร่าย
ซุปสาหร่ายเป็นซุปเนื้อเขาบอก
อืมอร่อยฮะซุปสาหร่ายเป็นซุปเนื้อให้ดูยังไงดีดูยากไม่ต้องดูแล้วกันมากินเองแล้วกันฮะ
มีซุปมิโซะ
มิโซะไม่เอามิโซะใครๆก็เคยกินชิลลองชิมนิดนึงก็บ้างเพราะ general หรือเปล่ามิโตะเม็ดมิโตะ general เหมือนทุกร้าน นะครับ เฮ้ยเฮียขอโทษครับ เนี่ยแหละเรียลิตี้แหละของแท้
ตัดตัดได้ไหมครับ
ตัดตัดเดี๋ยวเขาตัดให้ อันนี้คือสุกแล้วนะเพื่อนๆ ฝั่งนี้อ่าคลีนไม่มีมะเร็ง ฝั่งนี้มะเร็ง ขออนุญาตตัดได้ก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยถ่ายแต่รีวิวแล้วแบบ ไม่ดูแลกันละกันเนี่ยต้องช่วยกันจ้างกินด้วยนะครับ อ่า จริงๆเขามีผักห่อนะใช่ป่ะเขามีผักห่อให้ด้วยป่ะ แต่ไม่เอาครับผมไม่ทานผัก ขอบคุณมากนะครับ อ่าเขามีผักห่อให้ระเบิดหนังหมูสุกแล้ว นี่อันนี้อันนี้ไม่ใช่หนังหมูนะเพื่อนอันนี้คือหมูสามชั้นเอ่อซอสโคจูจังครับ ไม่ต้องจิ้มเลยอร่อยอยู่แล้ว อืม พอแล้วจิ้มแล้ว
ไม่อันนี้หนังหมู
เอาหนังหมู จะดีเหรอ อืมดูหนังหมูดิ อันนี้ไม่ได้สั่นนะมันสั่นมันเองนะ เห็นความ flexible ของหนังหมูป่ะ อ่าใครรักสุขภาพปิดตาไว้อย่าดู คุณเอาครึ่งนึงไหม
ไม่เอา
เพลงเขาดังมากเลยว่ะ จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ไม่ไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดเพราะว่าโพสต์ลงไป YouTube นะเพื่อนๆโดนลิขสิทธิ์ด้วยนะเฮ้ยเวลาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ นะนิดนึงนะ เขาบอกว่าถ้ามีคนดูครบห้าร้อยคนแล้วยอดวิวครบ หนึ่งหมื่น มีวิวแรกเมื่อไหร่จะได้รายได้ทั้งหมดสิบแปดบาทนะครับ
<laughs> ทำอะไรได้อ่ะ
<laughs> ช่วยหน่อยนะ อยากได้เงินสิบแปดอยากมีความรู้สึกว่าเฮ้ย YouTube โอนเงินให้กูสิบแปดบาทอ่ะเดี๋ยวว่า หนังหมูเพื่อน อืม หนังหมูอร่อย อืม มาแล้วเลย หนังหมูดีมากเลย แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอย่างให้เพื่อน เอาแต่นั่งคุยกับเพื่อนๆใน ใน YouTube เนี่ยก็เลยไม่มีเวลาย่างหมูเลย พูดต่อนะแบบพอครบเอ่อห้าร้อยห้าร้อย subscribe เขาจะเปิดรายรายได้ให้เรา สิบแปดบาท จริงๆไม่สนใจเรื่องเงินนะ มันคือความสะใจแบบหนึ่งเว้ยที่จะได้แบบมีคนมาดูเราถึงร้อยห้าร้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้คนดูเยอะนะฮะขอบคุณมากๆเลยทุกคนที่จริงใจนะ พอกินอาหารเกาหลีไปนานมันจะเริ่มเลี่ยน ต้องตัดเลี่ยนด้วยอาหารผัก ผักตัวแรกนี่ฮะ ทุกร้านเกาหลีต้องมีนะ ถั่วงอกถั่วถั่วงอกหมัก รสชาติดี อันที่สองร้านเกาหลีไม่ค่อยมี แต่อันนี้เป็นร้านเกาหลีแบบฟิวชั่นมั้ง ยำสาหร่าย อืม รสชาติมาตรฐาน ก็คือทุกที่เหมือนกันหมด น่ามาจากโรงงานเดียวกันเพื่อนๆชัวร์ โรงงานบริษัทหนึ่งชื่อดังๆ พูดชื่อไม่ได้ แต่ถ้าสปอนเซอร์เข้าจะพูดให้
อีกนาน
อีกนานเลยอ่ะ ไม่แน่ไม่แน่ ของแบบนี้มันไม่แน่เว้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันบดเพื่อนนะ มันบด สีแบบสีเตรียมมากเลย มันบด นี่ มีความจุยซี่ฉ่ำ อร่อยว่ะ อืม อันนี้ไม่เหมือนที่อื่นเพื่อนต้องพูด ต้องพูดให้เพื่อนฟัง ไม่เหมือนครับ อันนี้ อืม อร่อย คุณก็คีบจังเลยคุณคีบให้ตัวเองมาเถอะ
เยอะแล้วนะเต็มจานแล้ว
ก็อย่าเพิ่งย่าง ต่อไปหมวดอาหารทะเลฮะ เรากินสเปซสปาเป็นนักรีวิวที่ไม่ดีนะ เรากินมั่วๆ ให้รู้ว่าเราไม่เป๊ะไง กุ้ง จับได้แล้ว ที่อร่อยเพราะว่าน้ำหมักเขาอร่อย ถ้าร้านไหนทำน้ำหมักอร่อยก็จะอร่อย คราวนี้ถ้าเพื่อนๆไปเคยไปกินอาหารเกาหลีนะครับ อาหารเกาหลีจริงๆเนี่ย ถ้าเป็น original จะจืด แต่ถ้าเป็นรสรสคนไทยจะมีรสชาติเค็มหวานมัน นี่บอกเคล็ดลับเลย ตัดเลี่ยนด้วยผักดองฮะ มันก็อร่อยจริงป่ะ อร่อย
ลืมรีวิว
นั่งมาแปดนาทีแล้ว ลืมบอกว่ามีสามซอส ขอโทษด้วยทุกคนนะ เห็นป่ะ ไม่มีพล็อตเลือด ไม่มี storyboard เละ นี่ มีสามซอสแบบนี้นะ อันแรกน่าจะเป็นโชโชยุป่ะให้โชยุ แล้วก็อันนี้คืออะไร เออ น้ำจิ้มสุกี้ อันสุดท้ายเป็นโคโชคูโชโชคูจัง
โคชูจัง
โชโคโคชูจัง เรียลลิตี้มาก
รู้เลยไม่ทำการบ้านมา
รู้เลยไม่ทำการบ้านมาขอโทษด้วยนะครับ ฝากกด subscribe ด้วยนะ อ่า ปลาหมึกสุกยังยังไม่สุก อันนี้คืออะไร หมูสามชั้น ไม่สันคอหมูหมักซอสโคชูจัง ขอเทน้ำจิ้มบ้าง น้ำจิ้มสุกี้นะเพื่อนๆ สุกี้เกาหลี รู้ไหมทำไมไม่ทำการบ้านมา ตอนแรกเราจะไปกินส้มตำกัน แต่ร้านส้มตำมีคนเหมา ก็เลยไม่ได้กิน เพราะร้านนี้ก็เลยเป็นร้านที่ต้องมารีวิวแทนนะ แบบเป็นแบบไม่มีการบ้านเลย
กัน
เออ แบบเป็นทางเลือกสุดท้าย เพราะเราหิวมากแล้ว น้ำจิ้มสุกี้ก็น่าจะทำทำเองนะไม่น่าซื้อมาเพราะรสชาติไม่เหมือนที่อื่น อ่าลิ้นเทพลิ้นเทพ ชิมแล้วก็รู้หมดทุกอย่าง เดี๋ยวรอปลาหมึกสุกกันนะครับ มาต่อไปนะฮะเป็นการชิมอาหารทะเลบ้างฮะเริ่มจากปลาหมึกกันเลย จริงอาหารทะเลนี่เสี่ยงนะปราบเซียนเพราะว่า อาหารทะเลมันมีความ เขาเรียกว่าอะไรนะเซนซิทีฟเรื่องในการดูแลการเก็บรักษาเพราะฉะนั้นอาหารทะเลที่ผมไม่ทานเลยอย่างถ้าเพื่อนๆตามมาทั้งเจ็ดคลิปแล้วเนี่ย
ดูแล เก็บ
แปดคลิปแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะรู้ว่าผมไม่ทานหอยมีแค่คลิปเดียวที่ผมยกเว้นอีกแล้ว และและคลิปนั้นที่เพื่อนไปดูนะผมก็ไม่ท้องเสียด้วยปกติเป็นคนท้องเสียง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเมวันนี้ผมก็จะไม่ทานหอย แต่ให้ partner อีกคนหนึ่งทานแทน โอ้ยแค่ระเบิดโทษครับ เราจะเริ่มอะไรฮะนี่ หมึก ถูกแล้วเนาะถูกแล้วแหละ อืม ไม่แย่ ขอโทษครับ ดึงอันนี้ออกจากปากน่าเกลียดมากเลยขอโทษจริงเนี่ยเรียลิตี้มากเลย ไม่แย่หมายความว่าไง อาจจะไม่ได้สดเหมือนอยู่ในทะเล แต่ก็ไม่ได้แบบเน่าไม่ได้ไม่ได้แบบก็กินได้เป็นเป็นเป็นราคาแบบนี้ถือว่ากินได้ก็คือไม่ได้ไม่ได้สดมากมากเหมือนว่ายน้ำขึ้นจากทะเล ถ้าจะสดขนาดนั้นนะไปกินหมึกช็อต นะแต่ก็กินได้ไม่ได้ไม่ได้แบบแย่ กุ้งก่อน เทสกุ้งก่อน ให้กุ้งเหมือนกินให้โชว์แล้วนะ กุ้งสด กุ้งผ่าน ขอปลาหมึกอีกตัวหนึ่งแล้วกันเผื่อปลาหมึกตัวเมื่อกี้อาจจะว่ายน้ำมานาน ต้องให้โอกาส อืม อืม ไม่ได้แปลว่าไม่ไม่ได้แบบเน่าไม่ไม่ได้แย่แต่ไม่ได้สดมากกลางๆนี่พูดตรงนะเนี่ย อืม สิ่งนี้คือหนังหมูนะฮะ คุณก็คีบไม่เรื่อยเลยนะคีบมาเรื่อยตลอดเลยเนี่ย แต่หนังหมูอร่อยอ่ะ
ไม่ได้ปรับเป็นหมวดหมู่เลย
อืม ไม่ต้องก่อนม่วงๆนะ หนังหมูอร่อยมากเลย
ตอนนี้คิดประมาณแบบอยากกินอะไรก็กิน
ช่วยด้วย หยุดไม่ได้แล้ว กันหนังหมู หยุดกินหนังหมูไม่ได้ อืมอร่อยมาก
อันนั้นน่าจะสั่นคอมไม่ชัวร์
อืม อืมบะพาย บายพายนะครับเพื่อนๆ นี่ เมื่อเราย่างแซลมอนสุกครับ จุยซี่มากเห็นป่ะจุยซี่มากๆเลย เอ๊ะเห็นป่ะน้ำมันดีกำลังไหลเลย น้ำมันดีนะโอเมก้าทั้งหลายแหล่แล้ว ชิ้นนี้เราจะยกให้คุณครับ ทานปลาเยอะๆจะได้อะไร
ฉลาดฉลาดแล้ว
นี่ทานปลาเยอะจะได้ฮะฉลาด
ตอนหลัง
แม่บอกว่าถ้าสอนหนังสือระหว่างอัดคลิปอะครับ มันจะไม่มีคนดูเพราะคนเขาจะมาดูมึงกิน เขาไม่มาไม่ได้มาดูมึง
อ๋อไม่ได้มาฟังให้สอน
ไม่ได้ฟังทฤษฎีเพราะงั้นเนี่ยบางอย่างก็จะไม่สอนเยอะนะครับเพราะงั้นใครอยากดูอะไรเพิ่มก็ไปดูอีกช่องหนึ่งของบ้านเด็กวิทย์ก็จะมีสอนอยู่แล้วนะฮะฝากติดตามได้ใน ไอ จี นะเพื่อนๆอันนั้นก็จะวิชาการจ๋าเลยแบบอีกลุคนึงเลยอ่ะนักเรียนเห็นนักเรียนตื่นเต้นนะแต่ถ้าเกิดคนทั่วไปดูนี่คือเป็นรีวิวอาหารเพราะฉะนั้นเราจะพูดถึงเรื่องอาหารเยอะๆนะจริงๆเราสามารถอธิบายได้หมดเลยนะกุ้งมีโปรตีนกี่ชนิดปลาแซลมอนมีโอเมกงโอเมก้าอะไรนะกินแล้วบำรุงสมองส่วนไหนอธิบายได้หมดเลยครับแต่เราไม่ได้ใส่เข้าไปในคลิปนี้เพราะว่าอะไรเดี๋ยวมันจะเว่นเวอร์ เดี๋ยวจะได้รางวัล Nobel Prize อ่าบ้าล่ะ อ่าขอบคุณมากครับเมื่อกี้เขามาเติมถ่านให้เราเว้ยแล้วบอกว่าถ้าผ่านกาเลโดน่าเราจะได้กินฟรีไหมเขาหัวเราะแห้งเลยครับเพื่อนๆเขากลัวไงไม่อยากออกโหนกระแส
เขากลัวเลย
เมนูนี้คือไข่หวาน อืม หวานนะ โอเคว่าไม่ไข่หวานเลย
มันไข่หวานอ่ะ
อืมไข่หวาน เมนูสุดท้ายครับผม เขามีของหวานนะมีไอติมให้ทั้งหมดแปดรสจริงๆเราไม่ต้องรีวิวอยู่แล้วไอติมนะมันเป็นไอติมมาตรฐานนะ แต่ก็อยากโชว์อะว่าเรากินจริงอะ ท้ายคลิป กับคอนเซปต์ กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
สันดานไพร่
เจอกันใหม่บ๊ายบาย